ส่วนรองธานีหมดสภาพไปแล้วนะครับ รองธานีหมดสภาพไปแล้วที่ว่าเก่งเนี่ย ไปไม่รอดเลยครับ อ่าคู่ส่วนฟุตบอลสี่สิบปีนะครับในวันนี้รู้ผล รู้ผลนะครับว่าทีมใดจะได้เข้ารอบในรอบที่สองต่อไป เรามาชมฟุตบอลสี่สิบปีสำโรงเกียรติได้ลูกกินเปล่าลูกนี้ โอ้โหอยู่ในจุดอันตรายเกือบสี่สิบหลา ดูแล้วนะผู้รักษาประตูตอนนี้หันซ้ายหันขวาลองยิงตรงนี้โอ้โหไม่พลาดอีกแล้วนะเห็นผมไหม หมายเลขหนึ่งปอกอย่างนี้เห็นปอกไหมแน่สกัดได้อีกแล้วโอ้โห ท่านผู้ใหญ่ไปชิดบอกว่าต้องให้ทิปแล้วคนนี้ สกัดได้หลายรอบแล้วหมายเลขสิบสำโรงเกียรติ ผู้ดินสกัดออกมาส่งไปติดอีก หมายเลขเจ็ดส่งกลับหลังให้เลขสี่เลขสี่ลบหนึ่งลองลบสอง โอ้โห ลูกที่ไปยังไงเอาเข้าไปอีกแล้ว โอ้ยเป็นการต่อบอลจากหมายเลขสองส่งให้สี่สี่ให้สิบสิบให้เก้าเก้าให้เจ็ดเจ็ดให้สิบยิงเข้าไปแบบสวยงามตอนนี้นำไปแล้วในครึ่งเวลาแรกสองประตูต่อศูนย์โอ้โห สุดยอดสำโรงเกียรติเอ๋ย กองเชียร์ภูดิน
อ๋อภูดินพัฒนาพบสำโรงเกียรติตอนนี้สำโรงเกียรติขึ้นนำไปแล้วสองศูนย์
เนี่ย กองเชียร์สำโรงเกียรติ พอบ้านตัวซ่อมลายเนาลูกแม่เนา <laughs> เอ้ยปีกลูกก็ขโมยเพลงตะเปียเด้อลูกแม่เด้ออยากฉลกนะ ภูดินหมายเลขสิบสี่เอ็นถ้าไม่ดีสกัดออกข้าง ภูดินได้ส่งลูก ส่งไปให้ เพื่อนยิงตรงนี้โอ้โหหมายเลขสี่จับภูดินได้ลูกจากเส้นประตูหมายเลขหนึ่ง กำลังหลักของภูดินมายังไงดูเพื่อนแล้ว ส่งยาวไปไม่พลาดโอ้โห จับลูกได้แล้วลูกนี้มายังไง โดนสกัดออกแม่เมื่อกี้เกือบแล้วนี่ ไอ้หนุ่มผมไปหาปูบ้าน โอ้โห ถ้าเข้ากรอบไม่แน่เมื่อกี้สำโรงเกียรติอีกแล้วโอ้โหจะส่งไม่ส่ง หลบหมายเลขสี่กับหมายเลขสิบสองส่งกลับหลังให้เลขหกเลขหกจับลูกได้ต่อบอลมาที่หมายเลขสอง ดูเพื่อนส่งให้ผู้รักษาประตูนั่นแหละคือน้องชายสุดที่รักของ ท่านวินชัยแทนคำโอ้เก่งทั้งน้องทั้งพี่อดีตก็เคยเป็นสมาชิกอบตนะนี่น้องชายจริงอีกแล้วโอ้ยเงือบกูเงือบเข้าไปให้ลุงแม่ลูกเอา บตียังแจให้น้องบ้านนี่โมยเด้อก็เด้งเลยพอนะหน้าให้บดิงเออ อ้าวการ ตีไข่แตกแล้วก็ขยับตีเสมอมีโอกาสพลิกได้ ห้าสิบหนึ่งก็ยังพลิกมาแล้วหมายเลขเจ็ด เผยสำรอง ลบหนึ่งส่งกลับหลัง โอ้สวยมากต่อบอลให้ไหมสิบสิบจีบลูกนี้ว่ายังไง โอ้โห ลูกนี้เรียก โอ้ย แมววังโปนเอ้ยเรียกสำรอง ขึ้นไปช่วยสกัด ตอนนี้ลูกทีมไม่ไหว
โอ้โห รูปเกมสำโรงเกียรติดีมากครับตอนนี้
สำโรงเกียรติ
เล่นบอลกับเท้าเท้าต่อเท้า
ส่ง ให้หมายเลขหก เลขหก
ส่งไปที่เบอร์สี่ไปที่กราบกลางเบอร์สิบครับผมสำโรงเกียรติว่าไง
สี่ให้สิบ ลบ ไม่เล่น
ส่งมาที่เบอร์สี่ครับผม
ส่งให้หมายเลขสี่สี่ได้ลูก ดูเพื่อนส่งกลับหลังให้หกหกให้สี่
พี่ใหญ่ไปที่ช่างเนาะ
สี่มายังไงโอ้ยคำว่าส่งไปสายให้เก้าโดนสกัด
สำโรงเกียรติเล่นบอลเท้าต่อเท้าสวยมากครับผม
สำโรงเกียรติทำได้ดีดอกบอลข้ามหัวมงไปให้ผู้รักษาประตูโอ้โหผู้รักษาประตูโยนมาเบาให้เลขหก เลขหกส่งกลับหลังเอ้าแม่ รู้อยู่นะ ว่าเล่นอะไรอยู่สำโรงเกียรติ อีกแล้วหมายเลขหกส่งให้เจ็ด เจ็ดจะส่งไม่ส่งเล่นเองมาขอสักประตูหน่อยไม่เอา ลูกนี้ว่ายังไงหมายเลขเก้า เฮ้ยโดนอย่างนี้ไม่มีผล กีฬาต้านยาเสพติดของเราเนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว ปีนี้โซนใต้ชื่นมื่นไป ทีมที่ได้เข้ารอบก็ ดีใจด้วย ส่วนตกรอบก็ให้กำลังใจกันนะครับ ถ้าไม่ดีสกัดออก สำโรงเกียรติหมายเลขสิบทุ่มให้สี่ สี่ดูเพื่อน ให้ ให้ยิงลูกนี้ หมายเลขหนึ่งส่งจากโอ้โห โอ้ผู้รักษาประตูตกใจแม่ ผู้รักษาประตู อ่าสำโรงเกียรติตกใจเอาอะไรหล่นมามันวะ ส่งไปไหม ต่อบอลสวยงาม จะส่งไม่ส่งโอ้ยชีพลูกนี้ให้เจ็ด เจ็ดดูแล้วลองยิงลูกนี้เขาว่าบอลแดงไงลูกแม่ แต่เงียบ บัตรตริงเหนาเขือ อ่ายืนท่าโอ้ยโอ้ยหมดเชียร์ได้ อ้าวหมายเลขหนึ่งส่งยาวไปไหม หกดอกข้ามหัว หมายเลขเก้าไอ้หนุ่มผงฟูมายังไงอุ้ยลีลานี่ ไปไหมหมายเลขสี่ มายังไงลบหนึ่ง ไปต่อ ลบอีกรอบ ลองจะสับไม่สับไม่เอาเองให้หมายเลขสิบโอ้ยลีลาอย่างกับเยาวชนเนี่ยเออไอ นี่บาดแด้ล่ะ ไม่พลาดผู้รักษาประตูตะคุบไม่ได้ส่งไปไหนเนาะบัดที่นี่ ออกข้างสำโรงเกียรติหมายเลขเจ็ดส่งให้สิบ สิบส่งกลับหลังให้เจ็ดคืนเจ็ดให้สิบลองส่งไปเจ็ดคืนดูสิ เออแต่ไม่ให้ให้หมายเลขสี่เลขสี่ให้สิบสิบให้สี่สี่ลองไม่ลองให้เลขเก้ายิง โอ้ คนมาคักมันโจรใจเลยนี่ โอ้ยิงไม่เข้าขอเปลี่ยนตัวเองไม่มีใครเปลี่ยนให้แต่เปลี่ยนเองเลยนะ เออเจ๊ฮะ ยิงลูกนี้โอ้ย เผลอไม่ได้ผู้ดินมีโอกาสสับไก่ลูกนี้แม่ ข้ามค้านไปประมาณคืบหนึ่งนะครับเกือบแล้ว สำโรงเกียรติต่อบอลใหม่ หมายเลขสี่ส่งให้แปด แปดจับลูกไม่ติดฉลับลูกออกข้าง หมายเลขหกโดยผู้ช่วยพรสจาก คุ้มจันแดง ให้ เพื่อนปรากฏว่าตอนนี้หมายเลขเจ็ดดอกข้างหัวไม่มีใครสำโรงเกียรติส่งมาก็ติดโอ้ ดอกบอลข้ามหัวไปหนึ่งสองสามว่ายังไงผู้ดินเริ่มบุกแล้วโอ้โห ไม่พลาดหมายเลขหกให้สี่สี่ชี้ไม้ชี้มือ ให้หมายเลขแปดเลขแปดส่งกำลังให้หกหกว่ายังไง โอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วมีโอกาสแล้วเกือบ หมายเลขสี่ ส่งกลับให้เจ็ดเจ็ดโดนสกัดหมายเลขสิบหก แต่ก็เอาไม่อยู่สำโรงเกียรติ ปล่อยบอลให้เจ็ด เจ็ดมายังไงส่งกลับหลังให้เพื่อน ดอกข้ามหัวหมายเลขสี่ติด ทันไหมทันทันปะโอ้ยลูกไม่สำโรง สำโรงเก่ากับหนองบัวเรนะครับ เชิญที่สนามวอลเลย์บอลนะครับตอนนี้คณะกรรมการแจ้งมาแล้วว่าให้นักกีฬาทั้งสองทีมส่งนักกีฬาเพื่อทำการแข่งขันนะครับขอบคุณมากครับ มาชมฟุตบอลสี่สิบปีหมายเลขสี่โอ้ เผลอไม่ได้ยิงทันทีหมายเลขสิบหกผู้ดินผู้ดินไปลูกนี้ว่ายังไงผู้รักษาประตูกระโดดรับเตะจุง ได้ลูกเตะมุมท่านผู้ใหญ่ประจินมาแล้วทนไม่ไหวแล้วตอนนี้ หมายเลขแปดนี่ประจินละอพงศ์ผู้ใหญ่บ้าน แม่คือปล่อยให้ลูกทีมเล่นในกลุ่มไม่ไหวแล้ว ผู้ใหญ่ต้องเอาเอง ไหนอบตอยู่ไหน สำโรงเกียรติ นำไปแล้วสี่ประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรก ต่อเล่นต่อบอลแบบสบายๆลบหลอกลีลาโอ้สวยงาม แต่ปาขอนว่ายังไงครับ เข้าไปอีกแล้ว โอ้ยครึ่งแรกห้าประตูต่อศูนย์กรรมการ ดูเวลาเป่านกหวีด เปิด พัก